เสียงเคาะแป้นพิมพ์ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอภายในห้องประชุมโอบนชั้นสูงสุดของตึก ยามาซากิเอสเตท แสงไฟสีนวลสาดส่องบนใบหน้าเคร่งขรึมของผู้บริหารระดับสูงแต่ละคน แต่สายตาทุกคู่จับจ้องไปยังสตรีหนึ่งเดียวในหัวโต๊ะยามาซากิอากิโกะประธานหญิงเฮกผู้นำอาณาจักรอสังหาริมทรัพย์มูลค่าหลายหมื่นล้านเยน เรือนร่างสูงสง่าในชุดสูทสั่งตัดเฉียบคม ผมสีดำขลับรวบตึงเผยวงหน้างามแต่เย็นชา ดวงตาคมกริบดุจไดมีดภายใต้กรอบแว่นดีไซน์ เรียบหรู กำลังกวาดมองแบบจำลองสามมิติขนาดใหญ่ของโครงการ โตเกียวนีโอเจเนซิสซึ่งตั้งตระหง่านกลางโต๊ะประชุมกำหนดการรื้อถอนพื้นที่เฟสสุดท้ายคือเมื่อไหร่ น้ำเสียงของอากิโกะเรียบเฉย ไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆตามแผนคือภายในสิ้นเดือนหน้าครับ ท่านประธาน หนึ่งในผู้บริหารตอบด้วยน้ำเสียงนอบน้อม ติดปัญหาเล็กน้อยครับ มีผู้อยู่อาศัยรายสุดท้ายในเขตรื้อถอนที่ยังไม่ยอมย้ายออก ชายชราชื่อซาโตะฮารุโอะ อากิโกะเลิกคิ้วเล็กน้อย ริมฝีปากบางเม้มเป็นเส้นตึง เล็กน้อย โครงการมูลค่าหลายแสนล้านเยนกำลังจะล่าช้าเพราะชายชราคนเดียวเนี่ยนะ จัดการให้เด็ดขาด ดิฉันไม่ต้องการได้ยินข้อแก้ตัวใดๆอีกคำสั่งสั้นๆแต่เต็มไปด้วยอำนาจเด็ดขาดนั้นทำให้บรรยากาศในห้องประชุมตึงเครียดยิ่งขึ้น ไม่มีใครกล้าสบตานายหญิงของพวกเขา ภาพลักษณ์ของยามาซากิอากิโอะในโลกธุรกิจคือความเฉียบคมไร้ความปราณีและมุ่งมั่น แต่ผลสำเร็จเท่านั้น เธอคือผู้ที่สามารถเหยียบย่ำทุกสิ่งเพื่อก้าวไปสู่จุดสูงสุด ทว่าภายใต้เปลือกนอกอันแข็งแกร่งนั้น ใครเลยจะรู้ว่าทุกค่ำคืนอากิโกะต้องเผชิญกับฝันร้ายซ้ำท่าน ภาพเลือนรางของหญิงสาวคนหนึ่งใบหน้าอ่อนโยน แต่แฝงความสรากับเสียงเพลงกล่อมเด็กที่เธอจำทำนองไม่ได้ มันตามหลอกหลอนเธอในเพนฮารุราฟาใจกลางกรุงโตเกียว สถานที่ซึ่งควรอมอบความสงบสุข แต่กลับมีเพียงความเงียบเหงาและอ้างว้างจับเข้าหัวใจความสำเร็จมหาศาลที่เธอขู่คว้ามาได้ ดูเหมือนจะไม่สามารถเติมเต็มช่องว่างอันมหาศาลในใจของเธอได้เลย ข่าวการต่อต้านของชายชาสโตฮารุโอสร้างความรำคาญใจให้อากิโกะมากกว่าที่เธอแสดงออก มันไม่ใช่แค่เรื่องความล่าช้าของโครงการ แต่เป็นเหมือนกรวดเม็ดเล็กที่เคอะ อามาขัดจังหวะชีวิตอันสมบูรณ์แบบที่เธอพยายามสร้างขึ้น จัดการให้เรียบร้อย เธอเน้นย้ำกับคิมุระยูอิเลขานุการส่วนตัวหน้าห้องทำงาน หลังจากประชุมเสร็จสิ้นยูอิคงรับคำสั่งโดยท่าทีสงบเสงี่ยม แต่ในแววตากลับฉายประกายบางอย่าง ที่อากิโกะไม่ได้สังเกตเห็นหลายวันผ่านไป ปัญหาของซาโตฮารุโอะยังไม่คลี่คลายรายงานจากทีมงานระบุว่าชายชราผู้นั้นดื้อรั้นอย่างเหลือเชื่อ ไม่ยอมรับข้อเสนอใดๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินชดเชยก้อนโตหรือที่อยู่อาศัยใหม่ที่สะดวกสบายกว่าเดิม ความอดทนของอากิโอเริ่มถึงขีดสุด เตรียมรถ ฉันจะไปดูด้วยตัวเอง เธอตัดสินใจอย่างฉับพลันไม่ใช่เรื่องปกติ ที่ประธานบริษัทระดับยามาซากิเอสเตทจะลงพื้นที่ด้วยตนเอง เพื่อจัดการกับปัญหาเล็กน้อยเช่นนี้ แต่บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับชายชราคนนี้ รบกวนจิตใจเธออย่างประหลาด รถลีมูซีนสีดำสนิทแล่นออกจากย่านธุรกิจทันสมัยใจกลางโตเกียว มุ่งหน้าสู่ย่านเก่าแก่ ที่กำลังจะถูกกลืนหายไป ภายใต้โครงการโตเกียวนีโอเจเนซิสทิวทัศน์สองข้างทาง คอยเปลี่ยนจากตึกระฟ้าสูงเสียดฟ้า เป็นอาคารบ้านเรือนเตี้ยที่มีร่องรอยของกาลเวลา เมื่อรถเลี้ยวเข้าซอยแคบที่แทบจะสวนกันไม่ได้ อากิโอก็มองเห็นบ้านไม้เก่าซอมซ่อหลังหนึ่ง ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว ท่ามกลางพื้นที่รกร้างที่บ้านเรือนโดยรอบ ถูกรื้อถอนไปเกือบหมดแล้ว นั่นคือบ้านของซาโตฮารุโอะอากิโกะก้าวลงจากรถด้วยท่าทางสง่างาม ชุดสูทราคาแพงของเธอ ดูแปลกแยกอย่างสิ้นเชิงกับสภาพแวดล้อมรอบกายเธอ กวาดตามองค์บ้านหลังนั้นด้วยสายตาเย็นชา ก็จะเดินตรงไปยังประตูไม้ที่ผุพังยูรีบตามมาติด พร้อมกับทีมงานอีกสองสามคน ยังไม่ทันที่เธอจะได้ไอ้ปากประตูบ้าน ก็คอยแง้มออกชายชราผมสีดอกเลารูปร่างผอมเกร็งในชุดยูกาตะเก่ากังก้าวออกมาใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งวัย แต่ดวงตากลับยังคงมีประกายบางอย่าง ที่ยากจะยังถึงเขามองอากิโกะ นิ่งราวกับกำลังประเมิน คุณคือซาโตฮารัวสินะอากิโอเปิดฉากโดยน้ำเสียงเฉียบขาดตามสไตล์ ดิฉันยามาซากิอากิโกะประธานบริษัทยามาซากิเอสเตทคงทราบดีว่าที่นี่อยู่ในเขตรื้อถอน ฮารุโอะพยักหน้าช้า ทราบสิคุณผู้หญิง ทราบมานานแล้ว แล้วทำไมถึงยังไม่ย้ายออกไปอีก ข้อเสนอของเราไม่เป็นที่พอใจหรืออย่างไร ต้องการอะไรเพิ่มเติมก็ว่ามา อากิโอไม่ต้องการเสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียว ชายชราส่ายหน้าเบาเฝ้า เงินทองหรือบ้านใหม่มันซื้อทุกอย่างไม่ได้หรอกนะ เขามองลึกเข้าไปในดวงตาของอากิโอกะ คุณมีดวงตาที่เหมือนคนคนหนึ่งที่ผมเคยรู้จัก คนวาดภาพดอกซึบากิสีแดง คำพูดนั้นทำให้อากิโกะชะงักไปชั่วขณะ ดอกซึบากิสีแดง ภาพเลือนรางในความทรงจำวัยเด็กผุดขึ้นมาอย่างไม่ทันตั้งตัว เธอจำได้ว่าแม่เคยพูดถึงมัน แต่รายละเอียดมันพร่ามัวเหลือเกิน ความรู้สึกประหลาดใจและไม่พอใจปะปนกันจนแยกไม่ออก อย่ามาพูดจาไร้สาระ ฉันมาที่นี่เพื่อเจรจาเรื่องการย้ายออก ไม่ใช่มาฟังเรื่องส่วนตัวของคุณ ฮารุโอะถอนหายใจแผ่วเบา ถ้าเช่นนั้นก็คงไม่มีอะไรต้องคุยกัน ผมไม่ไปไหนทั้งนั้น เขาพูดจบก็หันหลังกลับเข้าบ้านปิดประตูลงอย่างแผ่วเบาทิ้ง ทิ้งให้อากิโกะยืนนิ่งด้วยความขุ่นเคืองระคนสับสนเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี การเผชิญหน้าครั้งแรก จบลงด้วยความล้มเหลว อากิโกะกลับบริษัทด้วยอารมณ์หงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัด เธอออกคำสั่งให้ทีมกฎหมายดำเนินการขั้นเด็ดขาด แต่ในใจลึกๆคำพูดของชายชราคนนั้นยังคงก้องอยู่ในหู คนวาดภาพดอกซึบากิสีแดง มันคือใครกันแน่ ทำไมชายชราคนนั้นถึงรู้เรื่องนี้ หลายวันต่อมา ทีมกฎหมายแจ้งว่าการดำเนินการกับฮารุโอะเป็นไปได้ยาก เนื่องจากเขามีเอกสารสิทธิ์การครอบครองที่ดินอย่างถูกต้อง และไม่ได้ทำผิดกฎหมายใดๆ การจะใช้กำลังขับไล่ก็เสี่ยงต่อภาพลักษณ์ของบริษัทอย่างมาก อากิโกะเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็น เธอไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับปัญหาโดยดีง่ายๆแบบนี้ ความเดือดร้อนของฮารุโอะและความรู้สึกบางอย่างที่ถูกรบกวนทำให้อากิโอตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ยูอิเธอเรียกเลขานุการส่วนตัวเข้ามาในห้องทำงาน ไปสืบประวัติของซาโตะฮารุโอะและผู้หญิงที่วาดภาพดอกซึบากิสีแดงที่เขาพูดถึงมาให้ฉันที ขอรายละเอียดทุกอย่าง ยูอิค้อมศีรษะรับคำสั่ง แม้จะประหลาดใจกับการตัดสินใจของเจ้านาย แต่เธอก็ไม่ได้แสดงออกมาทางสีหน้า เธอรู้ดีว่าเมื่อยามาซากิอากิโกะต้องการอะไรแล้ว จะต้องได้สิ่งนั้นเสมอ การสืบหาข้อมูลเริ่มขึ้นอย่างเงียบเชียบ ยูอีใช้เส้นสายและทรัพยากรของบริษัทในการค้นหาข้อมูลอย่างเต็มที่ ในขณะเดียวกัน อากิโกะก็ยังคงพยายามหาทางจัดการ กับฮารุโอะต่อไป แต่ทุกครั้งที่เธอส่งคนไปเจรจา หรือแม้แต่ไปเองอีกครั้งคำตอบที่ได้กลับมาก็ยังคงเหมือนเดิม ชายชราไม่ต้องการสิ่งใด นอกจากขออยู่ในบ้านหลังนั้นต่อไประหว่างนั้นยูอีก็เริ่มได้ข้อมูลบางอย่างที่น่าสนใจ แม่ของอากิโกะยามาซากิฮานะ ผู้ซึ่งอากิโกะแทบจะไม่มีความทรงจำใดๆเกี่ยวกับท่านเลย นอกจากภาพเลือนรางของความยากจน และความเจ็บป่วยก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตไปเมื่อเธอยังเด็กมากนั้นยูบว่าฮานะเคยเป็นจิตรกรสายแห้งที่แทบไม่มีใครรู้จัก เธอเคยมีนิทรรศการศิลปะเล็กๆเพียงครั้งเดียวในแกลเลอรี่ที่ไม่เป็นที่รู้จัก และภาพส่วนใหญ่ที่เธอวาดคือภาพดอกไม้โดยเฉพาะดอกซึบากิสีแดงสด และที่สำคัญกว่านั้น ยูเอียวาซาโตผู้หญิงที่วาดภาพดอกซึบากิสีแดงที่เขาพูดถึงมาให้ฉันที่ขอรายละเอียดทุกอย่าง ยูอิคอมศีรษะรับคำสั่ง แม้จะประหลาดใจกับการตัดสินใจของเจ้านาย แต่เธอก็ไม่ได้แสดงออกมาทางสีหน้า เธอรู้ดีว่าเมื่อยามาซากิอากิโกะต้องการอะไรแล้ว จะต้องได้สิ่งนั้นเสมอ การสืบหาข้อมูลเริ่มขึ้นอย่างเงียบ ยูอิใช้เส้นสายและทรัพยากรของบริษัทในการค้นหาข้อมูลอย่างเต็มที่ ในขณะเดียวกัน อากิโกะก็ยังคงพยายามหาทางจัดการ กับฮารุโอะต่อไป แต่ทุกครั้งที่เธอส่งคนไปเจรจาหรือแม้แต่ไปเองอีกครั้งคำตอบที่ได้กลับมาก็ยังคงเหมือนเดิม ชายชราไม่ต้องการสิ่งใด ฮารุโอะเคยเป็นเพื่อนบ้านและเพื่อนสนิท เพียงไม่กี่คนของยามาซากิฮานะ ในช่วงที่ฮานะยังมีชีวิตอยู่ พวกเขาอาศัยอยู่ในย่านเดียวกัน และดูเหมือนว่าฮารุโอะจะคอยช่วยเหลือฮานะอยู่เสมอ ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เมื่อยูอิรายงานข้อมูลเหล่านี้ ให้อากิโกะทรับหัวใจของหญิงสาวผู้แข็งแกร่งราวกับเหล็กกล้า ก็กระตุกวูบหนึ่งอย่างไม่รู้ตัว แม่ของเธอ จิตรกร ดอกซึบากิสีแดง ซาโตฮารุโอ ชิ้นส่วนของปริศนาที่เธอไม่เคยคิดจะต่อเริ่มปรากฏขึ้นทีละน้อย ความรู้สึกบางอย่างที่ซับซ้อนเกินกว่าจะอธิบายได้ เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธอ มันไม่ใช่แค่ความรำคาญหรือความต้องการเอาชนะอีกต่อไปแล้ว อากิโกะตัดสินใจไปพบฮารุโออีกครั้ง แต่คราวนี้เธอไปคนเดียวไม่มียูอีหรือทีมงานติดตามไปด้วย เธอจอดรถไว้ห่างจากบ้านของเขาพอสมควร แล้วเดินเท้าเข้าไปในซอยแคบนั้น บรรยากาศยามเย็นของย่านเก่าแก่แห่งนี้ช่างแตกต่างจากโลกที่เธอคุ้นเคยอย่างสิ้นเชิงมันมีความสงบสงบความเรียบง่าย และกลิ่นอายของอดีตที่อบอวลอยู่ เมื่อเธอมาถึงหน้าบ้านของฮารุโอะเขากำลังนั่งอยู่ที่ชานบ้านซ่อมแซมตะกร้าไม้ไผ่เก่ายาวอยู่ อยู่เมื่อเห็นอากิโกะเขาก็เงยหน้าขึ้นมองด้วยแววตาเรียบเฉย ไม่ได้แสดงความประหลาดใจใดๆ ฉันมาคุยเรื่องแม่ของฉัน อากิโอกะพูดขึ้นทำลายความเงียบน้ำเสียงของเธออ่อนลงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ฮารุโอวางมือจากงานที่ทำอยู่ เชิญนั่งสิ เขาผายมือไปยังม้า นั่งไม้ตัวเล็กๆที่วางอยู่ใกล้ๆอากิโกะลังเล็กน้อยก่อนจะทรุดตัวลง นั่งชุดสูทราคาแพงของเธอดูไม่เข้ากับม้านั่งตัวนั้นเลย แม้แต่น้อย คุณรู้จักแม่ของฉันดีแค่ไหน ชิ้นส่วนของปริศนาที่เธอไม่เคยคิดจะต่อเริ่มปรากฏขึ้นทีละน้อย ความรู้สึกบางอย่างที่ซับซ้อนเกินกว่าจะอธิบายได้ เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธอ มันไม่ใช่แค่ความรำคาญหรือความต้องการเอาชนะอีกต่อไปแล้ว อากิโกะตัดสินใจไปพบรุโออีกครั้ง แต่คราวนี้เธอไปคนเดียวไม่มียูอีหรือทีมงานติดตามไปด้วย เธอจอดรถไว้ห่างจากบ้านของเขาพอสมควร แล้วเดินเท้าเข้าไปซอยแคบนั้น บรรยากาศยามเย็นของย่านเก่าแก่แห่งนี้ ช่างแตกต่างจากโลกที่เธอคุ้นเคยอย่างสิ้นเชิง มันมีความสงบความเรียบง่ายและกลิ่นอายของอดีตที่อบอวลอยู่ เมื่อเธอมาถึงหน้าบ้านของฮารุโอะ เขากำลังนั่งอยู่ที่ชานบ้านซ่อมแซมตะกร้าไม้ไผ่เก่าอยู่ เมื่อเห็นอากิโกะเขาก็เงยหน้าขึ้นมองด้วยแววตาเรียบเฉย ฮานาซัง ฮารุโอะเอ่ยชื่อแม่ของเธอ ด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาราวกับกำลังรำลึกถึงความทรงจำอันแสนไกล เธอเป็นคนอ่อนโยน จิตใจดี และรักการวาดรูปเป็นชีวิตจิตใจ แม้ชีวิตจะลำบากแค่ไหน เธอก็ไม่เคยทิ้งพู่กัน ชายชราเริ่มเล่าเรื่องราวของยามาซากิฮานะทีละน้อย อากิโกะนั่งฟังอย่างตั้งใจคำพูดของฮารุโอะค่อยปะติดปะต่อภาพของแม่ที่เธอแทบไม่เคยรู้จักขึ้นมาใหม่ มันไม่ใช่ภาพของหญิงสาวผู้พ่ายแพ้ต่อโชคชะตา อย่างที่เธอเคยจินตนาการเอาไว้ แต่เป็นภาพของศิลปินผู้มีความฝันอันยิ่งใหญ่ ผู้ที่ต่อสู้กับความยากลำบากด้วยรอยยิ้มและความหวัง ฮารุโอะลุกขึ้นเดินเข้าไปบ้านครู่หนึ่ง ก่อนจะกลับออกมา พร้อมกับกล่องไม้เก่าๆไม้หนึ่ง เขาเปิดมันออกอย่างช้า ข้างในมีสมุดสเก็ตภาพหลายเล่มที่กระดาษเริ่มเหลืองกรอบ และภาพวาดสีน้ำมันขนาดเล็ก ภาพหนึ่งเป็นภาพดอกซึบากิสีแดงสดที่กำลังเบ่งบานอย่างงดงาม แม้เวลาจะผ่านไปนาน แต่สีสันของมันยังสดใสราวกับมีชีวิต นี่คือภาพที่ฮานะซังรักมากที่สุด ฮารุโอยื่นภาพนั้นให้อากิโอกะดู เธอมักจะพูดเสมอว่าดอกซึบากิเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่มั่นคงและความหวังที่ไม่สิ้นสุด อากิโอกะรับภาพนั้นมาถือไว้ในมือ นิ้วเรียวของเธอสัมผัสกับผืนภาพอย่างแผ่วเบา น้ำตาหยดหนึ่งรื้นขึ้นมาที่ขอบตาโดยไม่รู้ตัว นี่คือสิ่งที่เชื่อมโยงเธอกับแม่ สิ่งที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน มีอยู่จริง การสนทนาระหว่างกิโกะกับฮารุโอดำเนินไปอีกนานหลายชั่วโมงในวันนั้น และในวันต่อเธอมา อากิโกะก็แวะมาหาฮารุโอะบ่อยขึ้น เธออ้างกับยูอีและคนอื่นๆว่าเพื่อเจรจาเรื่องการย้ายออก แต่ลึกแล้วเธอรู้ดีว่าเธอมาที่นี่เพื่อค้นหาตัวตนของแม่ และบางที อาจจะเพื่อค้นหาบางส่วนของตัวเองที่ขาดหายไป ยิ่งยิ่งเธอได้รู้จักเรื่องราวของแม่ผ่านคำบอกเล่าของฮารุโอะมากเท่าไหร่ ความขัดแย้งในใจของเธอก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น โลกธุรกิจที่เธอเคยคิดว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เริ่มดูจืดชืดและไร้ความหมาย ความสำเร็จที่เธอไขว่คว้ามาด้วยความยากลำบาก ดูเหมือนจะไม่สามารถเทียบได้กับความสุขที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยความหมายของแม่และฮารุโอะ เธอเริ่มมองเห็นต้นทุน ที่แท้จริงของการพัฒนาที่เธอภาคภูมิใจนักหนา มันคือการทำลายชีวิต ความทรงจำและจิตวิญญาณของผู้คน วันหนึ่ง ขณะที่ฝนตกพรำพำอากิโกะขับรถผ่านบ้านของฮารุโอะ เธอเห็นหลังคาบ้านของเขามีรอยร้าวอยู่หลายแห่ง น้ำฝนหยดลงมาเปียกพื้นชานบ้านโดยไม่รู้ตัว เธอก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา สั่งให้ทีมช่างของบริษัทเข้าไปซ่อมแซมหลังคาให้ฮารุโอะราโออย่างเร่งด่วน โดยกำชับไม่ให้บอกว่าใครเป็นคนสั่งการกระทำเล็กน้อยนั้นทำให้อากิโกะรู้สึกอบอุ่นในหัวใจอย่างประหลาด มันเป็นความรู้สึกที่เธอไม่เคยได้สัมผัสมานานแล้ว คืนนั้นเธอกลับไปที่เพนท์เฮาส์ของเธอ หยิบดินสอและกระดาษขึ้นมาลองวาดภาพอีกครั้งเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ภาพที่เธอวาดคือดอกซึบากิสีแดง อาจจะเพื่อค้นหาบางส่วนของตัวเองที่ขาดหายไป ยิ่งเธอได้รู้จักเรื่องราวของแม่ ผ่านคำบอกเล่าของฮารุโอะมากเท่าไหร่ ความขัดแย้งในใจของเธอก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น โลกธุรกิจที่เธอคิดว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เริ่มดูจืดชืดและไร้ความหมาย ความสำเร็จที่เธอไขว่คว้ามาด้วยความยากลำบาก ดูเหมือนจะไม่สามารถเทียบได้กับความสุขที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยความหมายของแม่และฮารุโอะ เธอเริ่มมองเห็นต้นทุน ที่แท้จริงของการพัฒนาที่เธอภาคภูมิใจนักหนา มันคือการทำลายชีวิต ความทรงจำและจิตวิญญาณของผู้คน วันหนึ่งขณะที่ฝนตกพรำอากิโกะขับรถผ่านบ้านของฮารุโอะ เธอเห็นหลังคาบ้านของเขามีรอยร้าวอยู่หลายแห่ง แม้จะไม่สวยงามเท่าของแม่ แต่เธอก็รู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างที่อัดอั้นอยู่ในใจออกมา เวลาผ่านไปกำหนดการรื้อถอนพื้นที่เฟสสุดท้ายไอ้ใกล้เข้ามาทุกที อากิโอะยังคงลังเลและสับสน เธอไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป ความผูกพันที่มองไม่เห็นระหว่างเธอกับฮารุโอะและเรื่องราวของแม่กำลังสั่นคลอนโลก ทั้งใบของเธอ และวันหนึ่งยูอีก็วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาในห้องทำงานของเธอ ท่านประธานคะ คุณซโตฮารุโอะเขาป่วยหนักถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเมื่อเช้านี้ค่ะ หัวใจของอากิโอะหล่นวูบ เธอรีบคว้ากระเป๋าและกุญแจรถ มุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลทันที ภาพของชายชราผู้ดื้อรั้นแต่ใจดีคนนั้นลอยเข้ามาในความคิดของเธอ ถ้าเขาเป็นอะไรไป ความจริงเกี่ยวกับแม่ของเธออาจจะหายไปตลอดกาล อากิโกะมาถึงโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง ซึ่งค่อนข้างเก่าและแออัด เธอเดินตามทางที่พยาบาลบอกจนมาถึงห้องพัก รวมห้องหนึ่ง ซาโตฮารุโอนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วย ใบหน้าซีดเซียวและซูบผอมกว่าเดิมมาก เขาลืมตาขึ้นเมื่อเห็นอากิโอกะรอยยิ้มบางตาปรากฏขึ้นบนริมฝีปากแห้งผากของเขา คุณ มาทำไม เสียงของเขาแหบพร่า อากิโกะทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ข้างเตียง คุณต้องไม่เป็นอะไรนะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือยังไม่เคยเป็นมาก่อน ฮารุโอะส่ายหน้าชา ผมคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วล่ะ เขามองอากิโกะด้วยแววตาอ่อนโยน แต่ก่อนที่ผมจะไป มีบางอย่างที่ผมต้องบอกคุณ เกี่ยวกับฮานะซัง เกี่ยวกับแม่ของคุณ ลมหายใจของอากิโกะสะดุด เธอรู้ว่านี่คือช่วงเวลาสำคัญที่เธอรอคอย หรืออาจจะหวาดกลัวมาโดยตลอด ฮารุโอไอออกมาสองสามครั้ง ก่อนจะเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาแต่ชัดเจน ฮานะซัง เธอไม่ได้เสียชีวิตด้วยโรคภัยธรรมดาอย่างที่ใครคิดหรอกนะ ดวงตาของชายชราชรามองออกไปนอกหน้าต่าง ราวกับเห็นภาพในอดีต เธอทำงานหนักเกินไป วาดรูปทั้งวันทั้งคืนเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูคุณ เพื่อซื้อสีและผ้าใบผืนใหม่ เธอมักจะอดมื้อกินมื้อเพื่อให้คุณได้กินอิ่ม น้ำตาเริ่มคลอหน่วยในดวงตาของอากิโกะ เธอไม่เคยรู้เรื่องเหล่านี้มาก่อนเลย ตอนที่เธอเริ่มป่วยหนัก หมอบอกว่าต้องใช้เงินรักษาจำนวนมาก แต่เธอปฏิเสธ ฮารุโอะเล่าต่อเสียงของเขาสั่นเครือ เธอบอกว่าเธอจะเก็บเงินทุกเยนไว้ให้คุณ เพื่ออนาคตของคุณ เธอยอมตายดีกว่าที่จะเห็นคุณลำบาก อากิโกะยกมือกุมปากตัวเอง ความเจ็บปวดแล่นริ้วขึ้นมาในอกจนแทบหายใจไม่ออก แม่ของเธอเสียสละได้ถึงเพียงนี้เชียวหรือ ก่อนที่เธอจะจากไป ฮานาซังฝากฝังคุณไว้กับผม เธอบอกให้ผมช่วยดูแลคุณอยู่ห่างทางถ้าเป็นไปได้ ฮารุโอะหันกลับมามองอากิโกะดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเห็นใจ และเธอก็มอบสิ่งนี้ให้ผมเก็บไว้ จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมที่จะมอบให้คุณ ชายชรายื่นมือที่สั่นเทาเข้าไปใต้หมอน หยิบซองจดหมายสีน้ำตาลเก่าๆซองหนึ่งออกมา มันถูกปิดผนึกอย่างดี และจ่าหน้าซองด้วยลายมือที่คุ้นตา ลายมือของแม่เธอ นี่คือจดหมายที่ฮานะซังเขียนถึงคุณ เมื่อหลายสิบปีก่อน ฮารุโอะมองอากิโกะด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหมาย เธออยากให้คุณอ่านมัน เมื่อคุณพร้อมที่จะเข้าใจ และจงมีชีวิตอยู่ เพื่อแม่ของคุณ ไม่ใช่เพื่อแก้แค้นความยากจนในอดีต จงมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข นั่นคือสิ่งที่ฮานะซังต้องการมากที่สุด อากิโอโกรับซองจดหมายนั้นมาด้วยมือที่สั่นเทาไม่แพ้กัน น้ำตาไหลอาบแก้มของเธอเป็นทาง เธอไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้อีกแล้ว ความรู้สึกมากมายถาโถมเข้ามาหัวใจ ความเสียใจ ความรัก ความเข้าใจ ความรู้สึกผิดต่อแม่และฮารุโอะ มันรุนแรงจนแทบจะทำให้เธอแตกสลาย ฮารุโอะมองอากิโกะด้วยรอยยิ้มบางๆ ก่อนที่ดวงตาของเขาจะค่อยปิดลง ลมหายใจของเขาแผ่วเบาลงเรื่อย จนในที่สุด นั่นคือสิ่งที่ฮานาซังต้องการมากที่สุด อากิโอรับซองจดหมายนั้นมาด้วยมือที่สั่นเทาไม่แพ้กัน น้ำตาไหลอาบแก้มของเธอเป็นทาง เธอไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้อีกแล้ว ความรู้สึกมากมายถาโถมเข้ามาในหัวใจ ความเสียใจความรักก็หยุดนิ่ง เสียงเครื่องวัดสัญญาณชีพข้างเตียงดัง เป็นเส้นตรงยาวเหยียดซาโตฮารุโอะจากไปอย่างสงบแล้ว หลังจากที่ได้ปลดปล่อยความลับและความรับผิดชอบที่แบกรับมานานหลายสิบปี อากิโกะนั่งนิ่งอยู่ข้างเตียงของฮารุโอะเป็นเวลานานในมือของเธอ ยังคงกำซองจดหมายนั้นไว้แน่น โลกทั้งใบของเธอดูเหมือนจะพังทลายลงตรงหน้า แต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกเหมือนได้รับการปลดปล่อยจากบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นคืนนั้น อากิโกะกลับมาที่เพนเฮาส์ของเธอ เธอเปิดซองจดหมายนั้น ออกอ่านเนื้อความในจดหมายที่เขียนด้วยลายมือของแม่ เต็มไปด้วยความรักความห่วงใยและความหวัง น่าเล่าถึงความฝันของเธอ ความสุขที่ได้มีอากิโกะเป็นลูกสาว และความเสียใจที่ไม่ได้อยู่ดูแลเธอจนเติบใหญ่ เธอขอให้อากิโอโกะมีชีวิตที่ดีมีความสุข และอย่าลืมความฝันของตัวเอง ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม ทุกตัวอักษรที่แม่เขียนกรีดลึกลงในหัวใจของอากิโกะเธอร้องไห้ออกมาอย่างไม่อาจกลั้นได้เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี มันไม่ใช่การร้องไห้ด้วยความอ่อนแอ แต่เป็นการร้องไห้เพื่อปลดปล่อยความเจ็บปวดและความอัดตันตันใจทั้งหมดที่เธอแบกรับมาโดยตลอด เช้าวันรุ่งขึ้น ยามาซากิอาโกะก็ก็หยุดนิ่งเสียงเครื่องยานชีครอดสัญญาณชีพข้างเตียงดังดังเป็นเส้นตรงยาวเหยียดซาโตรุโอะจากไปอย่างแสงแปลว หลังจากที่ได้ปลดปล่อยความลับและความรับผิดชอบที่แบกรับมานานหลายสิบปี อากิโกะนั่งนิ่งอยู่ข้างเตียงคองารุโอเป็นเวลานานในมือของเธอยังคงกำซองจดหมายนั้นไว้แน่นโลกทั้งใบของเธอ ดูเหมือนจะพังทลายลงตรงหน้า แต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกเหมือนได้รับการปลดปล่อยจากบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นคืนนั้น อากิโอโกะกลับมาที่เพนท์เฮาส์ของเธอ เธอเปิดซองจดหมายนั้นออกอ่าน เนื้อความในจดหมายที่เขียนด้วยลายมือของแม่ เต็มไปด้วยความรัก ความห่วงใยและความหวังฮาวนะเล่าถึงความฝันของเธอ ความสุขที่ได้มีอากิโอโกะเป็นลูกสาว ปรากฏตัวที่บริษัทด้วยท่าทีที่เปลี่ยนไป ความเย็นชาบนใบหน้าของเธอดูเหมือนจะลดน้อยลง ดวงตาของเธอดูอ่อนโยนขึ้น และมีบางอย่างที่สงบนิ่งอยู่ในนั้น เธอเรียกประชุมบอร์ดบริหารฉุกเฉิน และประกาศการตัดสินใจครั้งสำคัญ โครงการโตเกียวนีโอเจเนซิสจะถูกระงับในรูปแบบเดิมทั้งหมด คำประกาศนั้นสร้างความตกตะลึงให้กับทุกคนในห้องประชุม แต่ก่อนที่ใครจะได้เอ่ยปากคัดค้าน อาเกียโกก็พูดต่อ เราจะออกแบบโครงการใหม่ โครงการที่จะผสมผสานการอนุรักษ์เข้ากับการพัฒนา โครงการที่จะให้เกียรติกับประวัติศาสตร์ และจิตวิญญาณของพื้นที่นั้น และบ้านของซาทารุโอะจะถูกเก็บรักษาไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์สถาน และอาจจะเป็นพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับศิลปินรุ่นใหม่ เพื่อรำลึกถึงยามาซากิฮานะ น้ำเสียงของเธอหนักแน่นและชัดเจน แม้จะมีร่องรอยของความสั่นเครืออยู่บ้าง เมื่อเอ่ยถึงชื่อแม่ของเธอ แต่ไม่มีใครกล้าโต้แย้งการตัดสินใจของเธออีกต่อไป พวกเขารู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตัวผู้นำของพวกเขา หลายเดือนต่อมา โครงการโตเกียวนีโอเจเนซิสได้ถูกปรับเปลี่ยนรูปแบบไปอย่างสิ้นเชิง พื้นที่ส่วนใหญ่ถูกพัฒนาเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่ร่มรื่นและสวยงาม มีทางเดินสำหรับจักรยาน มีลานกิจกรรมสำหรับชุมชน และมีอาคารทันสมัยที่ออกแบบอย่างกลมกลืนกับธรรมชาติ โดยรอบบ้านไม้เก่าของซาทารุโอถูกบูรณะและปรับปรุงใหม่ให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆที่จัดแสดงผลงานศิลปะของยามาซากิฮานะ และเป็นพื้นที่สำหรับจัดเวิร์กช็อปและแสดงผลงานของศิลปินรุ่นใหม่ที่ยังไม่มีชื่อเสียงที่นี่ถูกตั้งชื่อว่าหอสิบฮานะซึบากิ ตามชื่อของแม่เธอและดอกไม้ที่ท่านรัก ยามาซากิอากิโกะ